ซ้ำซากนะพูดอยู่เหมือนเดิมนะ นะ เออว่าหึงอย่างงู้นหึงอย่างนี้โอ้ยปูนนี้แล้ว นะปูปูนนี้แล้วอ่ะเขาจะไปหึงหึงเพื่ออะไรนะ จะไปหึงทำไม ไปไหนเขาไปด้วยกันอยู่แล้ว อ่าไม่ค่อยได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ เออพูดง่ายๆว่าแกไม่มีเวลาจะไปไปอะไรกับใครไปคุยกับใคร แต่ทำอะไรก็อยู่ในสายตากันอยู่แล้ว นะมันก็พยายามจะโยงให้ให้ได้เรื่องสินะไอ้พวกนี้มันยังไงเนี่ยนะ เออ ใช่ครับผมเขาไม่ได้หึงแต่มันก็แปลงให้มันหึงไงแปลงแปลงแล้วก็ดูว่าหึงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีหึงอยู่แล้วที่ผ่านมาเราก็รู้อยู่แล้วแกจะพูดอะไรหรือจะทำแบบไหน แกก็อยู่ในสายตานะครับอยู่ในสายตาแล้วก็เวลาคุยกับคนอื่นเขาก็อยู่ด้วย ทุกคนก็อยู่ด้วยเขาก็ได้ฟังกันอยู่แล้ว มันจะมีอะไรที่เป็นลับลมคมใน อยากจะถามแค่นี้นะครับไอ้พวกนี้มันก็บิดโดยเฉพาะปอบเหลืองนี่มันบิดแท้ๆเลยล่ะ นะ มันอยู่กันอยู่ร่วมร่วมชีวิตกันลำบากอ่ะพูดง่ายๆนะเออถ้าคนแบบนี้ ถึงว่าสิ เออ พูดง่ายๆอ่ะถึงว่านะคนฝั่งนู้นถึงแตกกระสันตันเซนเนี่ยก็เพราะมันนี่แหละนะ พินาศสันตโลก็เพราะมันนี่แหละแตกแยกกันไปคนละทิศละทางก็เพราะมัน เออ บอกตรงๆนะครับแอดนี่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ชอบใจเลยเอาพูดง่ายๆนะ เขาก็พูดมาหลายครั้งแล้ว นะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเวลาพูดอะไรยังไงกับใครเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเอออยู่ อยู่ฟังด้วยกันอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทำอะไรก็คุยกันต่อหน้า มันก็ยังเท้าความพูดอยู่เดิมๆนั่นแหละเดิมๆเดิมๆอยู่งั้น นะ พูดง่ายๆนะ เราเนี่ย จะคุยกับผู้หญิงสักคนเนี่ยสมมุติว่าเมียอยู่ เราจะต้องไปบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวอ่าตอนเย็นโทรหาหน่อยนะอย่างเงี้ย มันใช่หรือเปล่าล่ะเราจะไปพูดต่อหน้าเมียไหมถามแค่นี้ เออมันไม่ใช่ ถ้าเรามี something wrong อ่ะมีความลึกตื้นลึกหนาบางกันหรือว่าจะคุย อ่าหวานๆกันเนี่ยกับสาวๆเนี่ย เราจะคุยต่อหน้าเมียไหมว่าเอ้ย เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาหน่อยนะเออเดี๋ยวโทรมาหาหน่อยนะวันนี้นะเอออย่างเงี้ย เออ มึงก็เชื่อแล้วเหรอ เออมึงเชื่อเหรอ อันนี้เขาพูดพูดอะไรนะเขาพูดคือเขาต้องการคุยเรื่อง อ่าเรื่องการเรื่องงานนะครับเรื่องธุระ ความจำเป็น นะ ก็ใช่อ่ะสิมันก็อยู่ไม่เป็นสุขมันก็เป็นอย่างนี้ไงเออมันก็เป็นอย่างนี้ไง ไม่มีเรื่องราวอะไรแต่มันก็พยายามจะหาให้มันมีเรื่องราวให้ได้ เออมันทำไมไม่เอาเรื่อง ครอบครัวมันมาพูดบ้างอ่ะ เอามาพูดบ้างดิ ครอบครัวมันรู้สึกค่าค่าของมันเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เสียไปเลยคือไม่มีใครอยู่ในข้างข้างกายอ่ะพูดง่ายๆไม่รู้สึกไม่มีไม่พูดถึงไม่อะไรแต่มาพูดถึงเรื่องครอบครัวคนอื่นเขา เออมันใช่ที่ไหนนะ มันไม่ใช่นะครับนะ แล้วก็พูดให้เขาเสียหายอ่ะเอาพูดง่ายๆเขาก็พูดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เขาพูดก็เพราะเรื่องงานเรื่องการมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่า ใช่ครับผม ขนาด เอฟ ซี เนี่ยเอาพูดง่ายๆนะเขาก็ยังไม่ได้มียุ่งวุ่นวายกับเรื่องครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขาเลย แต่ไอ้นี่มันไม่รู้มาจากไหนนะ มันพยายามจะบิดเบือนคำพูดบิดเบือนทุกอย่าง เอ่อคือชี้พยายามชี้นำสังคมชี้นำสังคมว่าให้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็น ถ้าเป็นเขาคงเป็นไปแล้วแล้วมันเป็นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอะไรแกอยู่ในแวดวงของโซเชียล แกเป็นคนที่มีชื่อเสียงแกจะไปทำแบบนั้นเพื่ออะไร ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ เออแกจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรถามแค่นี้นะแกจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรเออเพื่อให้ตัวเองเสียชื่อเสียงเหรอมันก็ไม่ใช่ แต่พวกนี้มันพยายามปั่นนะ เออมันเล่นงานอ่าคนได้พูดง่ายๆมันเล่นงานคนทุกคนอ่ะ เอ่อที่คิดว่า อ่าเป็นปฏิปักษ์อยู่ฝั่งนี้มันเล่นงานทุกอย่าง แล้วฝั่งเดียวของมันอ่ะ มันก็เล่นงานอยู่แล้วคนฝั่งเดียวมันยังอยู่กันไม่ได้เลยไม่ต้องคิดอย่างอื่นหรอก นะ พอคิดพอเขาทำตัวออกห่างพอหรือพูดง่ายๆว่าเขาพยายามจะแยกตัวออกมามันก็ตามไปกระทืบเขา ตามไปเล่นงานเขา เออไปก่อกวนเขาไม่มาด้วยตัวเองก็เอา เอฟ ซี มานะครับมาด่ามาว่าเขามาแซะเขาเอาทัวร์มาลงเขา เห็นไหมคนพวกนี้มันเป็นแบบไหนอ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันไม่เคยหยุดอยู่แล้ว ที่จะทำร้ายอ่ะ เออเห็นไหม มันจะสนับสนุนมากที่สุดถ้าฝั่งเราเนี่ยอ่ามีปัญหากัน อ่ามันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าพูดง่ายๆนะ เออจะเป็นผู้สนับสนุน อ่าเป็นคนออกค่าใช้จ่ายประมาณนั้นนะครับไม่รู้ว่าออกจริงหรือเปล่า อืม ก็มันจะพยายามพูดแบบนี้ตลอดไง มันพยายามคือชี้นำนะนะชี้นำสังคมให้เป็นแบบนั้น เออหาว่าป้าแกหึงอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งแกจะไปหึงอะไรปูนนี้แล้วแล้วแกจะไป นะแกมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเออครึ่งชั่วโมงไปทำอะไรได้ก็ไม่ได้ เออเสมอคุยกันก็ยังลำบากเลยคุยกันอยู่ในสายตา นะถ้าคุยจ๊ะจ๋ากันอ่ะ จะมี something wrong กันอ่ะ มันก็ไม่มีเวลาแล้วจะไปคุยได้ยังไง อ่ะปีก พาสาวไปเที่ยวได้ไหมถามแค่นี้เอาง่ายๆก็ไม่ได้ จะไปหลอกว่าจะไปไหน เออหลอกว่าจะไปไหน เออไปไหนมันก็ไม่ได้ว่า หายไปแค่ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสิบห้านาทีเนี่ยเขาก็ต้องถามหาว่าลุงไปไหน ทุกคนก็ต้องถามหาอยู่แล้วไปไหนก็มี YouTube ตามอยู่แล้วไปด้วยกันอยู่แล้วแกจะไปเป็นเป็นส่วนตัวได้ไหมไม่มีทางนอกจากแกนอนนั่นแหละคือเป็นส่วนตัวที่สุดแล้วนอนแค่นั้น นั่นคือส่วนตัว นอกอื่นนะไม่มีทางนะไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นหมู่คณะอยู่แล้วแกจะไปคนเดียวได้ยังไง พูดให้มันเป็นความจริงบ้าง นะ เอาเรื่องครอบครัวตัวเองมาดีกว่า เออเป็นอยู่สุขสบายดีหรือไม่ กินข้าวด้วยกันไหม เออทำคลิปให้ดูนะเออไปกินข้าวด้วยกันแฮปปี้พาลูกไปทุงไปเที่ยวมีไหม ไม่มีแล้วมันก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นดูสังเกตมันก็ เดี๋ยวลงคลิป เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวลงคลิปอยู่อย่างเงี้ย มันมีเวลาไปทำอย่างอื่นไหมไม่มีทาง มันก็พูดไปนะครับพูดไปอย่าไปเชื่อแกก็มาด้วยกันอยู่แกจะไปเลิกตรงไหน เออ เอฟ ซี นี่ก็ตัวดีนะบอกตรงนะไม่รู้ว่า เอฟ ซี ฝั่งไหนแหละบอกตรงนะครับเออไปปั่นว่าโอ้ยเป็นอย่างงู้นอ้าว เอฟ ซี เข้ามาพูดอย่างนี้ เอฟ ซี ฝั่งไหนกันแน่มายุแยงแต่แข่งรั่วมันฝั่งไหนกันแน่ ถ้าฝั่งเดียวกันอ่ะฝั่งเราเนี่ยเขาไม่ทำอยู่แล้ว นอกจากฝั่งตรงข้าม เออ บอกตรงๆนะครับแบบ เอฟ ซี นะบอกตรงๆเลยนะครับว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมันจะทำให้แตกแยกเหมือนฝั่งมันเหรอ เออมาตามให้แตกแยกเหมือนฝั่งมันเหรอ ฮะพินาศสันตโลน่ะ ไปหมดทุกทิศทุกทางน่ะ หรือยังไง ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันไปอยู่กันแตกแยกกันกระสันสั้นเซนคนละทิศละทางนะคิดดูสิ แยก คนนี้อยู่กลุ่มนี้อันนี้อยู่คนนี้อันนี้อยู่คนนี้แตกแยกกันไปเพราะอะไร ความสามัคคีมันไม่มีไง ความรักใคร่ปองดองกันมันก็ไม่มี เออแค่นั้นก็รู้แล้วนะครับ อย่าพูดแต่ฟังเลยมันไม่มีคำว่าฟังแล้วตอนนี้ ฟังมันไม่มีเพราะอะไรมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบเราอยู่กันเนี่ย ไม่สมานสามัคคีกัน ไม่ได้ไปมาหาสู่ถ่ายคลิปให้กันอย่างนี้ไม่มีหรอก มีไหมมีจะไปไปไกลอยู่คนเดียวไปโดดเดี่ยวนะเออไลฟ์ก็ไลฟ์โดดโดดเดียวเดียวเพราะอะไร หาเพื่อนมันไม่มีแล้ว เออก็เป็นอย่างนั้นไง เออ แล้วอย่างนี้มันก็พยายามเห็นไหม พยายามจะสร้าง อ่าแตกความแตกแยกให้กับฝั่งเรา นะ พอใครมีปัญหากันมันก็จะไปยุแยงเออยุแยงให้เออคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัว แล้วมันจะเข้าไป ถ้ามีปัญหาปุ๊บมันจะเข้าไปก่อนเลยเข้าไปเนี่ยโอ้ยนี่ลูกฉันนะอย่าไปทำลูกฉันนะลูกฉันลูกฉันมึงเป็นลูกเป็นแม่กันแต่เมื่อไหร่ อะ เออเป็นลูกเป็นแม่กันแต่เมื่อไหร่อันนี้ก็บอกลูกเลย นะถ้าเขาจะออกจากฝั่งนี้ก็คือลูกเขาน่ะ แม่ อยากจะหากระโถนมาสักใบจะได้ถุยถนัดถนัดหน่อยนะ นะ พูดง่ายๆนะ มันก็คบไปได้สักพักแหละแต่พอเอาจริงๆพอเขามีเดือดร้อนมีปัญหากันจริงถามว่ามันจะมาช่วยไหมไม่มีทางหรอก ฝั่งเดียวกันมันยังไม่ช่วยเลยเขามีปัญหา นะเออเสียเงินเสียทองเรื่องคดุงคดีความมันถามว่ามันมาช่วยไหมไม่มีไม่ออกหน้าไม่มีอะไรเงียบกริบ เงียบ เออ เห็นไหม มันไม่มีนะครับบอกตรงๆว่าไม่มีหรอกนะครับ ก็มันอยากจะให้เห็นเป็นเหมือนกันไงมันจะได้ไปเล่นได้ไงว่ามันยุแยงแล้วเลิกกันได้มันพยายามจะยุแยงให้เขามีปัญหากันแต่เขาก็ไม่มีเพราะคนมันไม่มีจะทำให้มันมีได้ยังไง เดี๋ยวก็จะโดนด่าครับนะครับไอ้นี่มันก็จะทำเหมือนคล้ายๆว่า อ่าจะทำให้อ่า ช่างใหญ่กับป้าเนี่ย นะครับออกมาตอบโต้มัน อ่าออกมาตอบโต้มันเห็นไหม มันจะใช้วิธีนี้เล่นงาน เอ่อพูดอย่างงู้นอย่างนี้ พูดง่ายๆคนพวกนี้นะ ถ้าไม่มีบาปกรรมตามทันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะยังปล่อยให้มันลอยนวลอยู่ได้ยังไง